ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สิมาสปอยหนัง ไปเบิ่งหนังคายอ้อมาแล้ว เออ ไปมาแล้ว โอ้ยเนาะแอดเพ่นกับเบิ่งอยู่เซ็นทรัลอุดรพี่ละนะคะ พี่น้องในลงคลิปไปให้หลายหลายคลิปแล้วนะคะ ในบรรยากาศในช่วงเริ่มต้น เออ ในช่วงออกมาเป็นจังใดนะคะรู้แต่ว่าตอนก่อนก่อนไปฮอดในโรงหนังนี่ เอาว่าคนบ่เคยได้ไปเบิ่งหนังจักเทื่อนี่ มีความรู้สึกตื่นเต้นขนาดใด แล้วก็อยู่ในวัยอันประมาณจะเกษียณแล้ว พี่น้อง สามสิบปีขึ้นก็ว่าได้บ่ได้เบิ่งหนังจักเทื่อ เออ เบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งตั้งแต่อยู่ในจอน้อยๆนี่ล่ะ แล้วมันก็เป็นห้วงเวลาที่บ่มีผู้ใดเขาสิไปเบิ่งหนังโรง เพราะปันให้บอกว่าการเบิ่งหนังโรงเนี่ยมันลดลงเนาะพี่น้อง แต่ว่าบอสโจเนี่ยบอกว่าสุดๆอีหลี หลังจากมาเฮ็ดหนังคายอ้อก็เฮ็ดให้เพื่อนพ้องน้องพี่วางซั่นซะไป ทั่วประเทศทั่วโลก อยากเบิ่ง แม้แต่ต่างประเทศก็ว่าบ่อีโตนคนอยู่ต่างประเทศบ่น้อบอสเพราะว่า สุดๆอีหลีเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดได้ไปเบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วคอมเมนต์เข้ามานะพี่น้องมาพูดจากันนะคะ สิมาเว้าสปอยหนังเออสปอยนิดๆไอ้เพ่นเองมีความอยาก เก็บไว้เอออยากไปเบิ่ง ตั้งแต่มือเพิ่นว่าขายตั้งแต่มือแรกพุ่นล่ะผู้นั้นก็มาสปอยผู้นี้ก็มาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องอีแหววแน่เออ เรื่องเอ่อบัก <laughs> บักเดียว พี่น้อง เออ เรื่องบักเดียวมีเทิงรถบัสเป็นจังใด รู้บ่ว่าการที่มาเว้าจั่งซี้น่ะมันเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนอยากไปเบิ่งแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เว้าคนละนิดเว้าคนละหน่อย ตอนนั้นตอนนี้เออมันเกิดความรู้สึกอยากไปพี่น้อง อยากไป เออ จนถึงกับว่าต้องไปให้ได้ แต่ก็อดเอา เอออดไว้อีหลาน้อยกับบอสโจกับคณะ กับเอ่อ พระเอกคายอ้อนางเอกคายอ้อต้องบอกว่า ดาราคายอ้อ สิมาอุดร แต่รอจนฮอดวันที่ยี่สิบพี่น้อง เอาจนได้ฮอด เอาจนได้พ้อ เออ ให้บอกว่าสุดๆอีหลีพอเข้าไปเบิ่งท่านล่ะพี่น้อง ความตื่นเต้นมันบังเกิด มันตื่นเต้นตั้งแต่ที่แรกๆที่แล้ว เออผู้คนหลากหลายพี่น้องเอ้ย แต่ละรอบ รอบหนึ่งจบไปรอบสอง ให้บอกว่ามื้อนั้นเพิ่นจะฉายอยู่สิบรอบนะเอา เออ ไปถามพนักงานเพิ่นวางซั่น ที่ฉายสิบรอบมีทั้งหมดแปดโรงแม่แม่จะเอาโรงใดจังใด ไปจองบัดนี้พี่น้องแล้วก็บ่ได้สอถามผู้ใดดอกว่ารอบใดที่อ่า ดาราเพิ่นสิไปปรากฏโตเพิ่นสิไปพบปะ อ่า เอฟ ซี บ่ได้ถามไผเลยก็ยังว่า แนวนี้ไปก็ได้แต่ว่ากาเวลาว่าเจ้าของสิอยู่ได้ฮอดไสจังใดเท่านั้น ไปเอาเวลาบ่ายสองห้าสิบพี่น้อง เออ ในระหว่างที่อีหลาน้อยกับพ่อมาเออกับดารามาแอดเพนเองก็ได้ถ่ายทำอยู่เล็กน้อย สักพักพอฮอดเวลาเออฮอดเวลาสิเข้าไปเบิ่งแล้ว ก็ได้หนีจากอีหลาน้อยเข้าไปเออ เข้าไปเบิ่งเออ เข้าไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปโรงสี่ แอดเพนเองได้ไปเข้าโรงภาพยนตร์โรงที่สี่ เออเข้าไปก็จะสิไปซ้ายไปขวาเออ เริ่มเข้าไปเนี่ยมันมืดเลยเด้มันมีความมืดตั้งหน้าไว้ท่าแล้ว เออ มันดีว่าบ่มีผีหลอกมายืนอยู่หั่นเด้พี่น้องเพิ่นแต่งโตบ่ทันถึงจังไดคือเพิ่นไปโรงอื่นอยู่ก็บ่จัก เออ ก็เข้าไปนั่งเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องตื่นเต้นบักคัก บัดเบิ่งไปเบิ่งมาเขาว่าฉากนั่นเนาะฉากนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยบอกเลยว่า นักแสดง สู้ผู้สู้คนแสดงดีคัก เออจักสิเว้าถึงผู้ใดแน่ ซองแสดงดีฮอดท่านครูบาอาจารย์ อีลาน้อยก็โอ้ยจักไปแสดงได้จังใด เว้าเป็นเอาว่าซั่นพี่น้อง เออ จังหวะจะคนแต่ละฉากแต่ละตอนเข้ากันดีปานหยังพี่น้อง เออประกอบกันฉากนั่นฉากนี่ปะติดปะต่อโอ้ยเลิศเลอ perfect พี่น้องจักสิว่าจังใด เออ อีลาน้อยก็เว้าอยู่ตอนนึง เออเพิ่นก็เว้าเรื่องคายอ้อเออประมาณนั้น อีลาน้อยเว้าว่าถ้า เฮ็ดดีเออมีแต่สิเจริญไปหน้าเนาะแม่ครูตาฮักบักคักพี่น้องไปเบิ่งเอาเด้อตอนนี้เลยอีลาน้อยเฮ็ดหน้าน้อยๆป๊อบปะ จังได๋คือเว้าเป็นจังได๋คือเฮ็ดคือจังซั่นเด้ เหมือนเป็นธรรมชาติอย่างที่สุดเลยเด้พี่น้อง เออหน้าตาก็บ้านๆแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออแล้วอยู่ในเรื่องนี้เพิ่นก็บ่ได้แต่งหวือหวาเด้พี่น้องประมาณ เออออกแนวออกเป็นบ้านๆน่ะนะจักสิว่าจั่งใดต้องไปเบิ่งเองก็แล้วกันนะคะหลายบทหลายตอน หาลางคนก็สิท่าไปเบิ่งตั้งแต่ฉากบักเดียวกับอีแหววนี่ล่ะ <laughs> พี่น้อง บักเดียวกับอีแหววก็เฮ็ดสุดอีหลี <laughs> สั่งแน่แต่ผีหลอกตาแดงแล้วพี่น้อง ผีหลอกตาแดงจักมาแต่หึง เรื่องนี้ล่ะอยากรู้ว่ามาเฉลยให้ฟังเด้อบอสโจเอ้ย ผีหลอกตาแดงนี่แม่นผู้ใดนะเออไม่คักอีหลีพี่น้องต้องไปเบิ่งเอาเองเด้อ แล้วก็มาถึงเวลาเวลาที่เหมาะสมอีก เออ แม่บักเคน <laughs> แม่บักเคน เว้าถึงเรื่องพระเนี่ย เว้าถึงเรื่องพระซุมื้อนี่ บ่มีดีจากแนวเว้าถือจังหวะพอดีเด้พี่น้อง ปานว่ารู้ว่ามันเป็นจังไดเด้เออปานรู้เรื่องล่วงหน้าบ่ต้องไปเบิ่งเด้พี่น้องเพราะว่าหนังเรื่องนี้ เฮ็ดออกมาเฮ็ดก่อน เหตุมันจะเกิดพร้อมเด้พี่น้องที่มันกำลังเกิดอยู่ซุมื้อนี่ เออต้องไปฟังนะคะพี่น้อง สนทนะสุนทรนะครับพี่น้องแม่บักเคนเว้าไอ้สุดยอดอีหลีมาได้จังไดนี่ฮะเอาคือรู้อะไรจังซี่แหมพี่น้อง อืมนะไอ้เพิ่นจะปล่อยหลายเรื่องกันเลย ไอ้เพิ่นไปมักอยู่อีกฉากหนึ่งพี่น้อง เออผู้ใดมักฉากใดก็ได้ได้ยินได้หลายแล้วล่ะแต่ไอ้เพิ่นมักฉากนึง ฉากที่แววตกสร้างไหมพี่น้องเพิ่นเอาไปทิ่มลงสร้างเลยพี่น้อง ต้องบอกว่าบักวัดเอาไปทิ่มลงสร้างจะเดี๋ยวจะตั้งขามึง จังไงจังเฮ็ดจมน้ำคือคักแท้พี่น้องเออไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีแนวมาบอกฟังโอ้มันอีกหลายเด้ อย่าเฝ้าเชื่อถ้ายังบ่ได้เบิ่ง นะ อย่าเฝ้าเชื่อถ้ายังบ่ได้เบิ่งไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมกันแล้วกันลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่น้องสิได้ฟังก่อนไผเห็นก่อนหมู่นะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ